สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับผมนี่อยู่กับพลายอ๊อดนะครับผมก็ตอนนี้ก็กินหญ้าอยู่นะครับ นี่แหละชีวิตประจำวันของพลายอ๊อดของเรากินหญ้านะครับ กินแทบทุกวันเลยนะครับ หุ่นห้างก็จะเท่านี้แหละนะครับผม ก็พอใจนะหุ่นห้างเขาไม่ใช่ว่าผมไม่พอใจนะครับ ผมพอใจหุ่นเขาเท่านี้นะครับ ผม ไม่ถือว่าอ้วนเกินไม่ได้ผอมจน ไม่แข็งแรงอะไรประมาณนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ ผมแล้วก็ออสเราไม่ได้ทำงานหนักด้วยนะครับ ผม นี่วันนี้เราก็จะมาให้ออสมาหอบหญ้าเขาไปนะ คือเรา หญ้าตรงนี้เขาลงตรงนี้จะเป็นบริเวณเส้นทางรถนะครับ ผมก็รถมาถึงตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราได้ย้ายที่อยู่ของพลายอ๊อดนะครับ ให้ไปอยู่ใกล้ต้นไม้ฝั่งนู้นนะครับ ผมคือเราต้องให้ออสหอบไปเท่านั้นแหละนะครับ หรือเราต้องแบกไปนะครับ แต่วันนี้เรามีออสนะครับ ไม่ต้องห่วงออสเรา เป็นช้างที่ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ถือว่าดีนะ เรามีช้างที่ช่วยเหลือตัวเองได้หอบหญ้าช่วยควานได้ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาที่ดีต่อกันเลยนะครับ ช่วยกันครับช่วยกัน ละครึ่งทางเลยนะครับ ผมโอเคนะครับ เราจะพาออสไปหอบหญ้าแล้วกันนะ ไปกันเลยครับ นี่ไงครับ ผมพี่ออสของเรานะครับผม หลักเดิมของเขานะครับ ให้ไปดูเลยหลักของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็แฉะเห็นไหมครับ นี่หลักเป็นหลักที่เดิมของพลายอ๊อดนะครับ ผม ตรงนี้เราก็จะเก็บไว้นะครับ ยังไม่ผูกนะกลัวฝนจะตกนะครับ ผม เราก็พาไปอาบน้ำดื่มน้ำมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะพาออสไปที่หลักของเขานะครับโดยการเอาหญ้าไป ด้วยนะครับ ผม ค่ำคืนนี้ก็จะไปนอนตรงต้นไม้บนนู่นนะครับ ผม โอเคนะครับ เบนจับมา อ่ะจับหญ้ามาเร็ว เอานะครับ ตอนนี้เราก็ให้ออสหอบหญ้ามาจับมา เร็ว ออสจับมาเร็วจับมา เร็ว มา มาจับมา เอาดิ คันอยู่นะครับผม นี่ก็จะเรียงหญ้าเองนะครับหอบไปเราไม่ได้ผูกเชือกเลยนะ ก็จะเป็นมัดเป็นมัดนะครับ จาก คนตัดนะครับ ผมนี่ก็จะ เรียงหญ้าดีไหมครับ ผมดูนะอ๋อจับดิลูก ลง เห็นไหมครับ ก็จะหอบหญ้าเองนะครับ มาจับไปแล้ว มัวแต่กินนะเดี๋ยว เชือกหลุดแล้วก็ หอบลำบากอีกมาจับมาเร็ว ออดนะ ปล่อยเขาหอบเองนะแต่ช้าหน่อยเวลาเราไม่สั่ง ก็จะเรียงหญ้าเป็นระเบียบหน่อย ไป แต่ถ้าเราคุมเขานี่จะอยู่บนหัวก็จะเร็วกว่านี้นะครับผม นี่ฮะก็จะกินหญ้าค่อยๆกินไปด้วยนะครับ จับดิเร็ว จับมา ลง นี่ก็ จับบนสูงบน บน โอเคนะครับผมนี่จับมาอีกจับมาหญ้าจุดนี้ก็จะมีอยู่12มัดนะ ก็หอบไปได้หมดเลยอันนี้งาเขาสั้นนะครับผมถ้างาเขายาวกว่านี้อาจจะได้เยอะกว่านี้อีก นะครับผม มาเร็วมาพี่ จับมา จับมาเชียงจับมา จับมา เอาดิจับ เร็วบน นี่นะครับผม เร็วมาจับมา โอเคนะครับก็หมดหญ้าตรงนี้หมดแล้วนะครับจับมาอีก จับมา อีกมัดหนึ่งจับดิ มัดหนึ่งนะจับดิ มาเร็วมา นี่นะครับก็นี่ฮะพอดีเลยนะครับผมมาเร็วมา ก็จะไปอยู่ที่หลักของเขานะครับผม ไปแล้วไป นี่นะฮะไปเร็วไป คอยกินไปด้วยดูครับ <laughs> ขุนศึกนะครับผมนี่ เราก็ต้องแบ่งหญ้านะไม่ใช่ว่ากินตรงนี้หมดเลยนะ ออสเอ้ย เอามันได้อยู่ข้างหน้าเขาดิ เฮ้วางเฮ้ ไป บนเฮ้บน ไปชิดิ วางหญ้าบนสูง สูง วาง โอเคไป จะไปนิดนึง นี่ก็ให้เขาหอบไปสักนิดนึงนะตอนเย็นนะครับตอนนี้นะเราต้องเก็บไว้ช่วงกลางคืนบ้างไม่ใช่ให้กินหมดเลยอ้าวอย่ากินหมดลูกไป โอ้โหครึ่งนึงเลยนะไปอย่าพอแล้ว นะครับนี่ก็เอาไปนะ <laughs> ก็เก็บไว้อยู่นะครับนี่ก็จะเป็นคืนนี้อันนั้นตอนเย็นนะครับ นู่นไปนู่นละนี่นะฮะ อันนี้ไว้คืนนะกลางคืนนะครับนี่ตอนเย็น นี่ช่วงอันนี้จะเป็นหญ้าของพายออสเลยนะครับผมนี่นะ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะมา ฝึกโซ่ออสนะครับผม ไปเฮ้ เอาเฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ มาเฮ้ มา เอา ยกขาดิ ถอยขายกขา วางลง วางลงมา โอเค สวัสดีครับหน่อยเร็ว สูงครับบอล สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับพลายอ๊อดนะครับผม นี่ กอดเร็ว กอด เอา กอดดิ ก็เนี่ยครับ ช้างที่เราดูแลนะครับ พลายอ๊อดนะครับ จะมีแม่แป้เราด้วยนะครับผม เขาอยู่ด้วยกันนานมากนะครับ 20 กว่าปีแล้วนะครับผม นี่ รู้ใจกันนะครับผม ไม่มีอ๊อด ไม่มี ลง อันนี้จะเป็นหลักของเขานะครับ มีต้นไม้ใหญ่ ก็จะบังแดดบังฝนได้ ตรงนี้จะแห้งหน่อยนะครับ หลักที่เดิมก็จะเปียกหมดเลยนะครับ คือช้างเขาขุดดินอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้จะเป็นหลิ่งหน่อยนะครับ เวลาฝนตกมันจะไหลลงมาตรงนี้นะครับ ตรงนู้นเวลาฝนตกมันก็จะขังนะครับผม เพราะว่าเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วนะครับ ก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ ก็วันนี้ตอนเย็นนะครับ ก็ได้กินหญ้าแค่นี้นะครับ เดี๋ยวตอนประมาณสักทุ่มนะครับ 2 ทุ่มนะครับ ก็ได้กินอีกนะครับผม อันนี้จะเป็นหญ้าตอนเย็นนะ ตอนเย็นก็อาบน้ำ ก็จะได้อาบน้ำตลอดนะครับ อาบน้ำตอนเย็นนะครับ ก่อนเข้านอนนะฮะ คือช่วงนี้คือตอนเย็นนะครับ แล้วก็ยาวเลยนะครับ จนถึงพรุ่งนี้เช้านะ ถึงจะได้อาบน้ำได้เจอกันนะฮะ เราจะให้หญ้าอีกทีนึงก็ประมาณ 2 ทุ่มนะครับผม ก็ให้หญ้าเขากินนะครับ ก็มาเช็คอุปกรณ์นะครับ มาเช็คโซ่เขาในช่วงกลางดึกก็มีด้วยนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็พลายอ๊อดนะครับ เดี๋ยวนะ เอา นี่นะครับ ก็เป็นหลักพลายอ๊อดนะครับ ก็ตรงนี้จะแห้งหน่อย จะสะอาดหน่อยนะครับ ก็จะอ๊อดจะดูอยู่ดีกินดีหน่อยนะครับ ที่สะอาดเขาก็จะกินแล้วก็ช้างก็จะไม่มีเชื้อโรคเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ แต่เราไม่ได้ผูกทุกวันนะครับ ผูกแค่ช่วงกลางคืนนะครับ กลางวันเราก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นข้างบนนู้นนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นที่อยู่ของพลายอ๊อดนะครับ นี่เราก็มีโซ่นะครับ ใส่ปลอกโซ่ด้วยนะครับ เพราะช้างพลายนะครับ เราไม่ควรประมาทนะครับผม ไม่ควรประมาทนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันนานก็จริงนะครับ ความประมาทนี่ก็อาจทำให้เราไม่ได้ขี่ช้างเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ที่เห็นกันช้างพลายนะครับ ทำไมต้องปลอกโซ่นะครับผม ก็เพื่อความปลอดภัยของควาญนั่นแหละนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผม ของควาญนะครับผม นี่ ช้างก็จะได้ไม่เล่นโซ่มากเกินไปนะครับ ไม่เล่นหลักตัวเองนะครับ จนทำให้เสาล้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การใส่ปลอกโซ่ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับผม ช้างก็จะไม่แสดงอาการก้าวร้าวด้วยนะครับ ถ้าไม่มีปลอกโซ่นะครับ บางทีช้างก็แสดงอาการก้าวร้าวกับคนอื่นนะครับ ที่เดินผ่านนะครับผม แต่ถ้าใส่ปลอกโซ่ก็อาจจะมีอาการก้าวร้าวที่ลดน้อยลงนะครับผม พฤติกรรมเขาจะมีความก้าวร้าวน้อยลงมากนะครับผม การใส่ปลอกโซ่นะครับ อันนี้เราใส่ปลอกโซ่แบบยาวๆมากเลยนะ ช้างสะดวกสบายเดินได้ง่ายนะครับ ไม่ได้เป็นโซ่ที่สั้นนะครับ ปลอกโซ่สั้นนะ ยาวนะ ช้างสามารถยกขาเดินได้เลยนะครับ แต่ก็ก้าวไม่ค่อยยาวประมาณเท่านี้แหละนะครับ นี่ค่ะ อ๊อดเรานะครับ เวลาอยู่ที่หลักเราก็ต้องใส่ปลอกโซ่นะครับ ไม่ประมาทนะครับ ช้างพลายนะครับ ถึงแม้จะอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ก็จริงนะครับ ความประมาทก็อาจจะทำให้เราไม่ได้อยู่กับเขาเลยนะครับผม เพราะว่าช้างเนี่ยตัวผู้นะครับผม ฮอร์โมนเขาจะเปลี่ยนนะครับผม ความเปลี่ยนแปลงนี่แหละครับ อันตรายนะครับ จะไม่เหมือนช้างตัวเมียนะครับ ตัวเมียเขาจะไม่ค่อยเหมือนตัวผู้นะ ฮอร์โมนเขาจะไม่แข็งแรง คลุ้มคลั่งนะครับ ฮอร์โมนจะไม่คลุ้มคลั่ง ประมาณแบบไม่มีความก้าวร้าวเหมือนตัวผู้นะครับ ถ้าตัวผู้เกิดความหงุดหงิดขึ้นมาก็ถึงแบบอันตรายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าความแข็งแรงของเขานะครับ ตัวผู้นี่อารมณ์เขาจะก้าวร้าวกว่าตัวเมียเยอะเลยนะครับผม นิสัยเหมือนคนเรานะ ผู้ชายนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ เนี่ยที่อยู่ของพลายอ๊อดครับ เย็นนี้เราก็ได้มาทักทายกับพลายอ๊อดนะครับ นี่นะฮะก็อยู่ที่หลักใหม่ของเขานะครับผม ก็ได้กินหญ้านะครับที่หอบมานะครับ ตอนประมาณ2 ทุ่มเราก็จะมาให้อีกนะครับ ที่เหลือนะครับผม นี่นะครับพลายอ๊อดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ บ๊ายบายนะครับผม อ๊อดเอ้ยบ๊ายบายนะลูก บนสูงบ๊ายบาย บน บ๊ายบายครับ กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบาย อ๊อดเอ้ย อ๊อด บนสูง บ๊ายบายหน่อย บน กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ